สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ยามเย็นวันเสาร์แบบนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ วันนี้อยู่กันให้จบไลฟ์แล้วก็ใครที่เป็น แฟนพันธุ์แท้นะฮะของเจ้าชายกบ วันนี้พลาดไม่ได้เพราะอ้นมีเจ้าชายกบ 2 ลำมารีวิวและอัปเดตให้ฟังนะครับใน โครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import นะครับ วันนี้มา 2 แนว 2 สไตล์นะครับ สไตล์แรกนะฮะ กับเจ้า Carrera 911 คันนี้เป็น 4S นะครับ และสีที่เห็นอยู่ตรงนี้บอกได้เลย จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะสีนี้เป็นสีที่ custom เข้ามานะครับ ในการที่จะได้สีนี้นะครับ เอาละฮะ นี่คือ 1 คันนะครับ และที่สำคัญ รถก็ยังขาดตลาดกันนะครับ อยู่ตลอดนะครับกับรถป้ายแดงนะครับ แต่ในเงื่อนไขของคันนี้คือดีมากๆ อันดับแรกคือเป็นรถที่ยังไม่จดทะเบียน ดังนั้นเงื่อนไขในการที่ซื้อรถคันนี้เหมือนกับรถป้ายแดง ทุกประการ ดอกเบี้ยเป็นรถป้ายแดง 2 คือไม่เสียแวตนะครับ และ 3 คือจดทะเบียนเป็นเจ้าของลำดับที่ 1 นะครับ คันนี้ติดตามกันให้ดีๆนะครับ คันแรกของวันนี้ และอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ครับ ด้านหลังครับ Panamera Executive นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นการ config และสตาร์ทรถ warranty เนี่ยเดือนเมษา 2019 เป็นรถศูนย์ AAS นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ก็ คันนี้พลาดไม่ได้เช่นกัน เพราะด้วยเหตุผลว่าณวันนี้ Panamera Executive เนี่ยจากคันที่เราจะจำหน่ายไปล่าสุดนะครับ จะออเดอร์ใหม่เนี่ยก็คุยกับพี่เอแล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้ารถป้ายแดงเนี่ย Executive เนี่ยผมว่าอยู่แถวๆประมาณปลายปีหรือกลางปีหน้านะครับ ถึงจะได้รถ คันนี้ใครรีบใช้รถก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่เอาไปใช้กันนะครับ และก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของราคานะครับ และก็แคมเปญพิเศษด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้นะอยู่กันให้จบไลฟ์นะครับ2คันนี้บอกได้เลยว่า ครบทุกรูปแบบและคุ้มค่าแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ ขอเริ่มต้นจากคันแรกเลยนะครับกับเจ้า Carrera 911 นะครับ คันนี้เป็น 4S นะครับ สิ่งที่เราพอพูดกันถึง 4S แล้วนะครับ สิ่งแรกเลยจะต้องพูดถึงสเปคของ เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์สเปคนะฮะเป็นเครื่อง Boxster นะครับ สูบนอนะครับ twin turbo นะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้ twin turbo 3,000 ซีซีนะครับ โทษที และก็ 150 แรงม้านะครับ คันนี้สามารถทำเวลานะฮะ0ถึง100นะครับ อยู่ที่ 3.6 วินาที แต่ถ้าเกิดว่าเข้าโหมดสปอร์ต Chrono Package สามารถทำเวลาได้ดีสูงสุดอยู่ที่ 3.4 วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ถ้าเข้า Chrono เนี่ยคันนี้คือแรงพอๆเร็วพอๆกันกับตัว GTS นะที่ อ้นกับพี่เอ๋ไลฟ์กันไปล่าสุดนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือว่าความเร็วสูงสุดคันนี้ทำได้อยู่ที่ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จบกันไปนะครับในเรื่องของสเปคของเครื่องยนต์นะครับ 4S นะครับใน คำว่า 4S บ่งบอกอะไรเรานะครับ 4 คือขับเคลื่อน4ล้อฮะ S ก็คือเป็นตัวที่ อัพแรงม้าขึ้นมาจากตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยจะแรงม้าอยู่ที่ 385 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว S ไม่ว่าจะเป็น S ธรรมดา 4S GTS นะครับ แรงม้าก็จะปรับขึ้นไป ถ้าเป็น S อยู่ที่ 450 ถ้าเป็น GTS คือ 480 นะครับ เอาละครับ จบกันไปนะครับกับเครื่องยนต์ ถัดมาครับ ใน 4S เนี่ย สิ่งที่ได้เลยนะครับ ถือได้เลยว่าเป็น custom นะครับ เป็น Standard Option ของเขา เอกลักษณ์ก็คืออยู่ที่ตัวเบรกนะครับ มองปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยปั๊บ อ๋อ คันนี้ 4S ขึ้นไปแน่นอนนะครับ ตัวเบรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Composite เซรามิกเบรกนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเซรามิกเบรกนะครับ และจานเบรกเนี่ยก็จะ กว้างกว่าใหญ่กว่าในรุ่นของ Carrera ธรรมดา แล้วก็ในรุ่นของ S ด้วยนะครับ อันนี้คืออันดับที่ 1 คันนี้ได้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับ สีตัวรถนะครับ หลายๆ คนเห็นสีตัวรถแล้วแบบ เฮ้ย wrap สติกเกอร์มาหรือเปล่า หรือไปทำสีมาหรือเปล่าบอกได้เลยนะครับ คันนี้คือมาจากโรงงานนะครับ เป็นสีมาจากโรงงาน คันนี้ได้มีการเขาเรียกว่า Custom Color นะครับ ถือว่าเป็นการจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ในการที่ เราเนี่ยตอน config รถเนี่ยเลือกสีรถได้เองนะครับ เลือกเฉดได้เอง สีเนี้ยมีชื่ออย่างเป็นทางการใน Porsche ชื่อเรียกว่า Gulf Blue Gulf ที่แปลว่าอ่าวนะครับอ่าวสีฟ้านะครับอ่าวทะเลสีฟ้านะครับ นี่ครับคือชื่อสีรถอย่างเป็นทางการนะครับ ถัดมาครับคันนี้ในเรื่องของไฟหน้านะครับ ได้ไฟหน้าตัว PDLS Plus นะครับ เป็น LED Matrix นะฮะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ และมาด้วยชุดแต่ง Sport Design Package นะครับ นี่ฮะ Sport Design Package เป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่config มาได้ดีมาก กล้องนะครับเป็น Surround View นะครับ รอบคัน 360 นะครับ ล้อนะครับเป็นลาย RS Spider นะครับ หน้า 20 หลัง 21 นิ้วนะครับ นี่ฮะลาย RS Spider นะครับ ถัดมาครับหลังคานะ หลังคาเป็นคาร์บอน lightweight นะครับคันนี้นะครับ กุญแจเป็น Comfort Access นะครับ ถัดมาครับด้านท้ายครับมาดูด้านท้ายกัน ปลายท่อนะครับ ปลายท่อเป็น black tailpipe นะครับ เป็นปลายท่อสี ดำรมควันนะครับ และโลโก้นะโลโก้ดีไซน์ สีดำเงานะครับเนี่ยครับ 911 Carrera 4S นะครับ ด้านนอกออปชันที่เห็นกันก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับเรามาไล่ดูเรื่องของออปชันภายในกันนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะเปิดมาเลยเนี่ยอันดับแรกเลยสะดุดกับเครื่องเสียง นะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester นะครับ เป็น Surround System นะครับ และตามมาด้วย Silk Guard นะครับตัวบางคนเรียกว่ากันลื่นเนาะนะฮะตรงนี้นะฮะก็เป็น LED light นะครับสแตมป์มาเป็น 911 Carrera 4S นะครับ มาด้วยเบาะ 18 way นะครับ ตัวนี้เป็น Adaptive นะครับ เป็นเบาะ Adaptive Sport Seat นะครับ เดินได้ด้วยสี Cayenne นะครับ โอ้โห รายละเอียดคันนี้คือแบบ ผมว่าเขา config มาได้แบบลงตัวนะฮะ เนี่ยฮะ ได้สี Cayenne belt ก็ยัง Cayenne เลย นะครับ และเรือนไมล์ก็เป็นสี Cayenne ด้วยนะครับ นี่ฮะ เรือนไมล์ เป็นสี Cayenne ตรง Sport Chrono Clock ก็เป็น Cayenne นะฮะ เอาละฮะ ทีนี้เดี๋ยวขอไล่ออปชันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ คันนี้วิ่งใช้งานมาเพียง 3,400 กิโล นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ย้ำนะครับ รถยังไม่จดทะเบียนนะ แล้วก็ภายในก็ยังมีพวก trim ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ มี cup holder มาด้วยนะ อันนี้เป็นออปชันเพิ่ม นะครับ และก็ air vent นะ แล้วก็มีเบาะอุ่นนะครับ เป็น heated seat นะครับ นะครับ สิ่งที่เพิ่มเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าจอมีอะไรนะครับ ถัดมานะครับ ปุ่มตรงนี้ทั้งหมดเลย lifting หน้านะครับ Sport Exhaust เปลี่ยนเสียงท่อนะครับ ป้องกันการลื่นไถล และก็ตัวค้ำโช้คไฟฟ้า PDCC นะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้ มีตัว Rear Axial Steering นะครับ Rear Axial Steering คืออะไรก็คือเลี้ยวล้อหลังสามารถเลี้ยวได้นะครับ ใน 4S เนี่ยสิ่งที่ผมชอบเลยเนี่ยมันจะมีหน้าจอฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมาที่ในตัวที่ไม่ใช่ขับ 4 เนี่ยจะไม่ได้โชว์แบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าเป็น all wheel แบบนี้ แล้วเวลาที่เราขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าการกระจายแรงเนี่ยของล้อชุดหน้าและล้อชุดหลังเนี่ยกระจายแบบไหนนะครับ เอาละฮะ นี่คือออปชันแบบ เต็มเหนียวและสภาพคันนี้ผมใช้คำว่ารถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ คือทุกอย่างแบบอยู่ใน condition ที่แบบ มันคือรถป้ายแดงอะนะครับนะฮะใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าณวันนี้ถ้าเราไป config ใหม่แล้วมีการ custom color custom สีเองแบบนี้ผมว่าต้องจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้จบสนนราคาอยู่ที่ 15.99 ล้านบาทนะครับ ดาวน์นะครับ คันนี้ขออนุญาตดาวน์เริ่มต้นนะครับ 35% ขึ้นไปนะครับ และก็ดอกเบี้ยได้เป็นรถป้ายแดงไม่มี VAT คือราคานี้คือรวม VAT หมดแล้วทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ เงื่อนไขรถมือ 2 แต่คันนี้ซื้อใน condition รถป้ายแดง ดังนั้น คันนี้เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถ Carrera 911 ที่อยากจะเปลี่ยนสัญญาและผ่อนต่อนะครับ เลือกคันนี้เลยคือจบ 1 คุณได้ 4S 2 คุณได้ดอกเบี้ยรถป้ายแดง 3 คือคุณเป็นลำดับที่ 1 ครับ 4 คือใน option ขนาดนี้ถ้าวันนี้เรานั่ง config กันผมบอกได้เลยครับ ราคาน่าจะกระโดดไปจากนี้เยอะมากนะครับ เอาละฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักทายกันเข้ามากับเบอร์ 02 นะครับ 587 4666 และ 086 668 1999 นะครับฮอตไลน์ 2 เบอร์นี้ และรูปคันนี้เราโพสต์ลงไปแล้วนะฮะในเพจนะครับ แต่ใครอยากได้เพิ่มเติมติดต่อแอดมินนะครับ @AEY Auto ครับ เอาละครับ จบกันไปแล้วครับ 1 คันกับรถในโครงการ Win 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 นะครับ ขออนุญาตพูดอีกนิดหนึ่งครับกับคันนี้นะ คันนี้ที่ลงโพสต์ไปว่าเป็นปี 20เดียวเนี่ยด้วยเหตุผลว่าตัวใบนำเข้า 32 เนี่ยมันนำเข้ามาช่วงปลายปี 20 แต่จริง ๆ แล้วในใบ configuration ของคันนี้เป็นรถโมเดล 2021 หมายความว่าถ้าเราเอา VIN number ของคันนี้ search เข้าไปในระบบของ part number Porsche นะฮะ คันนี้จะโชว์ในระบบว่าเป็นรถโมเดล 21 นะครับอ้นให้ข้อมูลแบบนี้แล้วกัน ตรงไปตรงมาคือชัดเจนนะครับ เอาละครับ ถัดมาครับกับ Panamera Executive นะครับ 4E Hybrid นะครับ คันนี้เป็นรถปี 18 นะครับ คือผลิต 18 นะครับ แต่ว่าคันนี้ มาเข้าไทยและจัดจำหน่ายเนี่ยถึงไทยเนี่ยคือ 19 นะครับ แล้วก็ออกจากศูนย์เนี่ยคือ April 2019 เมษายน 2019 ดังนั้นเนี่ยคันนี้คือเป็นรถศูนย์ AAS นะครับ ได้ warranty นะครับ ยาวไปถึง เดือนเมษา 2025 นะครับ คันนี้มี warranty ถึง 2025 นะครับ เอาละครับ คัน Panamera Executive คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยเราดูที่ ตัวโลโก้เนี้ยบางคนก็งงและสงสัยว่า Executive เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันต่างจาก Panamera 4E Hybrid ยังไงบ้าง ง่ายๆเลยก็คือตัว Executive เป็นตัวยาว หรือบางคนเรียกว่า Long Wheelbase นะครับ เป็นตัวยาวที่ทำให้เรานั่งในผู้โดยสารหลังเนี่ยสบายขึ้นหัวเข่าเนี่ยไม่ชิดกระเบาะนะครับ ตัวเลขคร่าวๆประมาณ 30 เซนติเมตรที่แตกต่างกับตัว Panamera 4E Hybrid นะครับ อันนี้คืออันดับที่ 1 นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ สเปคเครื่องยนต์ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ผสมผสานระหว่างเบนซินกับไฮบริดนะครับ ดังนั้นจึงมีแรงม้ารวมนะครับอยู่ที่ 462 แรงม้านะครับ และมาด้วยเครื่องยนต์ 2,900 cc V6 Turbo นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฮบริดนะครับ เลยทำให้แรงม้ารวมได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ คันนี้ต้องบอกก่อนอย่าเอาไปเทียบกับ Carrera เพราะ 1 รถมันเป็นคนละ segment กัน ดังนั้นเนี่ยคันนี้0ถึง100 อยู่ที่ 4.5 วินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุดคันนี้ทำได้อยู่ที่ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะเดียวกัน Carrera ที่พูดไปแล้วนะครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าชอบในเรื่องของการที่ไปกัน 4 คน อันนี้จะเหมาะกว่า แต่ถ้าเกิดชอบ 2 คนสปอร์ตก็ต้องไป Carrera นะครับ เอาละครับ จบไปที่เรื่องของสเปคของเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูเรื่องของออปชันกันบ้างนะครับ คันนี้ ได้ไฟหน้านะครับเป็น PDLS Plus นะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัว Sport Design Package มาให้นะครับ นะครับ ถัดมาครับล้อครับเป็น ลาย Panamera Sport นะครับดีไซน์นะครับ ล้อตรงนี้จะเป็นสี Black High Gloss นะครับ เป็นดำเงามานะครับ มาด้วยล้อขนาด 21 นิ้วนะครับ เอาละฮะ ไล่กันมาเลยนะฮะ หลังคาเป็น Panoramic Glass Roof นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ กุญแจเป็น Comfort Access นะครับ เป็นกุญแจแบบ Keyless นะครับ ถัดมาครับด้านท้ายครับ ตามมาเลยครับ ด้านท้ายกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะเป็นปลายท่อทรงใบไม้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Standard Option ของทางโรงงานมานะครับ เอาละฮะ เรามาดูภายใน แต่สิ่งที่คันนี้มีทำให้เกิดความหรูหราคือมีการ config ตรง Air Grill ตรงนี้ช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับของแก้มด้านข้างเนี่ยเป็นโคมนะครับ เป็นสแตนเลสโคม match กับตัวมือเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ และก็โลโก้เป็นโคม ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา config รถเนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าใคร config ตรงนี้เป็นสีโคมเนี่ยเขาก็จะเอาตรงนี้เป็นโคมด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องของการ matching configuration นะครับ ถัดมาครับ เครื่องเสียงคันนี้ได้เครื่องเสียง Bose นะครับ ภายในนะครับ ภายในจะเป็น Piano Black นี่เป็นดำเงา นะครับ เป็นไม้ดำเงานะครับเบาะ14 way นะครับ และก็ คันนี้นะครับ เดี๋ยวด้านในนะครับ เพิ่มเติมขออนุญาตนิดนึง หัวเกียร์เป็น Executive Design นี่นะครับ นะฮะ หลังคาแจ้งไปแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดขึ้นมานิดหนึ่งจะได้ไล่ออปชันกันเพิ่มเติมนะครับ เปิดมานะ สิ่งที่เวลาเราไล่ดูออปชันเพิ่มเติมเนี่ย คันนี้ก็จะมี Park Assist มาให้นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแอร์ด้านหลัง แอร์ด้านหลังก็จะเป็น digital four zone นะครับ ประตูดูดนะครับ ประตูดูดนะฮะ นี่ครับ เชิญชมก่อนที่โอ๊ตจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับคำว่า digital four zone ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นชุดควบคุมเกี่ยวกับแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เบาะเนี่ยสามารถปรับแยกได้นะ เบาะปรับไฟฟ้าหลังได้นะครับ เดี๋ยวอ้นเข้าไปนั่งให้ดูเนาะนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนี่ฮะ นี่ ปรับเบาะได้นะครับ จากตรงนี้ นะฮะ ปรับเบาะได้นะครับ แล้วก็ lumbar ได้ แล้วก็ control มาทางนี้นะฮะ นอกจากว่า จะควบคุมเรื่อง Air Climate แล้วนะครับ ตัวนี้ยังสามารถดู media ได้ Child Lock เนี่ยจะต้องมีการเปิดตัว ล็อกประตู ออกนะครับของคนขับเนี่ยปุ๊บโทษทีฮะล็อกกระจกนะครับ เปิดออกปุ๊บ Child Lock มันก็จะปลดฟังก์ชันแล้วก็ใช้งานได้ แล้วก็มี เบาะอุ่นหลังนะครับ มี ม่านหลังนะครับ ที่สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยระยะ ข้อดีของตัว Executive เนาะคือเรานั่งข้างหลังเนี่ยคือกว้างมากเลย แล้วก็ คันนี้ยังมีม่านประตูหลังไฟฟ้าด้วยเป็นออปชันเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าคันนี้ออปชันมาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ ได้เครื่องเสียง Bose นะ เอาละฮะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้าต่อเลยฮะ นะ ใครสนใจคันนี้นะฮะ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็ราคาแล้วก็รายละเอียดเนี่ยคันนี้ถือว่า ฮอตไม่แพ้กันนะครับ ใน ราคาคันนี้สนนราคาอยู่ที่6ล้าน99นะครับณวันนี้ตัว Executive เนี่ยก็ต้องมีถ้าออเดอร์รถใหม่ก็ต้องมีทะลุกัน 10 ล้านแล้วนะครับ ถ้าในออปชันแบบทุ่มๆนะครับ แต่คันนี้ราคาอยู่ที่6ล้าน99 รถปี 19 ถือว่าเป็นรถปี 19 นะครับ เพราะว่า Book Warranty Start April 2019 นะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นพิเศษครับ เครดิตดี คันนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหา ฟรีดาวน์นะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย รถซุปเปอร์คาร์ฟรีดาวน์นะครับนะฮะ ผ่อนสูงสุดได้ 72 งวดนะครับ สนใจรายละเอียดนะครับ ทักทายกันเข้ามา 2 587 4666 และ 086 668 1999 นะครับ เบอร์ฮอตไลน์ 2 เบอร์นี้นะครับ แล้วรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ @AEY Auto Import นะครับ โชว์รูมของเรานะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่นะครับรามอินทรากม 14 ใกล้ๆแยกมีนบุรีนะครับ และมีอีกหนึ่งสาขานะครับอยู่ที่โคราชนะครับเยื้องๆเดอะมอลล์โคราชนะครับรั้วติดกันกับสำนักงานขนส่งโคราชเลยนะครับ สะดวกที่ไหนก็แวะไปที่นั่นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆกับรถในโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import ครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต ตอบแฟนเพจนิดนึงนะครับเผื่อใครมีอะไรสงสัยจะได้ให้แอดมินทักกลับได้เลยทันทีนะครับ ในช่วงที่อ้นไล่ตอบนะครับ เดี๋ยวให้น้องตากล้องนะครับพา ชมรถที่เหลืออยู่ในโครงการ Win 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 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาแล้วก็เรา bye bye กันนะครับ เชิญชมครับ มีใครเข้ามากันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะฮะ มีใครเข้ามากันบ้าง นะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณมัลลิกานะครับ อ้นไม่เห็นใครเนี่ยต้องขอประทานโทษนะตรงนี้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครเข้ามานี่ทักกันหน่อยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนได้เลยนะ ใครที่แบบมีเพื่อนกำลังมองหารถอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รถในโครงการ Win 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 ตอนนี้ยังคงเหลือมี 640i Cabriolet นะครับ Mini Cooper S High Team Countryman นะครับ Macan ปี 2019 Bentley Bentayga ปี 2021 นะครับ Harrier ปี 2021 นะครับ Cayenne Coupe ปี 2021 นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใน ช่วงประมาณ สวัสดีครับคุณต้นครับ สวัสดีครับ ในช่วงประมาณสักวันที่ 10 แล้วกันนะครับ ก็จะมี Mercedes S500e นะฮะเข้ามาอีกหนึ่งคัน ก็ใครหาอยู่นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับ เอาละฮะวันนี้เราจบกันเท่านี้นะครับ ถือว่า มาอัปเดต รถกันนะครับ แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import ครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
D D, You wear a hat they call dad. Me, I'm the dad in the hat. You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three happy meals for the road. My oldest like counting racks. My middle one, she's in a dirt bike. My youngest is just like a mama. Then mama loves me and I love her, so if she wants something, it's never about.